นักแสดงเอ้ ชุติมานะคะเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่เคยร่วมงานกับอดีตนักแสดงอย่างปู วิชชุดา หลังจากทราบข่าวค่ะเรื่องที่คุณแม่ต้อยเนี่ยประกาศขายบ้านนำเสื้อผ้าของลูกสาวมาขาย ก็อยากจะช่วยเหลือค่ะ โดยเจ้าตัวบอกนะคะว่าสามารถช่วยไลฟ์ขายเสื้อผ้าหรือว่าของใช้ส่วนตัวของปู เพื่อนำเงินมาให้แม่ต้อยได้ ซึ่งเป็นทางที่ตนเองเนี่ยถนัด จริงๆแล้วนะคะกับปูก็เคยร่วมงานเล่นละครด้วยกัน ตัวจริงปูน่ารักมาก แล้วก็ยังเป็นเสาหลักของบ้านอีกด้วย ตอนนั้นยอมรับว่าตกใจที่เขาลำบาก พอถึงเวลาที่แม่ต้อยเดือดร้อน จึงอยากจะช่วยเหลือตรงนี้ค่ะ
คือจริงๆที่เราช่วยเหลือคือคุณแม่ปูเห็นบอกว่าจะขายเสื้อผ้าของน้องปู แล้วก็จะมีเสื้อแฟนคลับ เราอะคือคุณแม่เอ๊น่ะแม่เอ๊น่ะเป็นคนที่ไลฟ์สดขายของอยู่แล้วนี่ใช่ไหมคะอยู่ในเพจชุติมาขายทุกอย่างอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าแบบสิ่งที่เราช่วยได้ก็คือการที่แบบไลฟ์สดขายถ้าเกิดว่าแม่น้องปูอยากจะให้ช่วยขายอะไรแม่ต้อยอยากจะให้ช่วยขายอะไร ก็จะช่วยขายเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือทำเงินให้อ่ะก็คือส่งให้คุณแม่ สนิทกันนะที่ถามใช่ไหมคะสนิทกันเพราะว่าเล่นละครด้วยกันเรื่องแรกของน้องปู เรื่องริษยา แม่แอ้เล่นเป็นอบสวาทตัวแสบเลย แล้วก็ส่วน ปูเล่นเป็นชนนีคือนางเอก เรียบร้อยน่ารักโดนรังแก แล้วก็มีน้องยุ้ยปัทมวันเล่นเป็นคุณหญิงวันสิกาอะไรสักอย่างนี่แหละพี่เอ๊ก็รังแกทั้งสองคนเลยพี่เอ๊ก็แบบว่าอาละวาดน้องปูก็เลยสนิทกันเพราะเด็กหนึ่งคือเรื่องแรกด้วยสองคือความตั้งใจของเขาสูงสามคือทวนบทตลอด รู้เลยว่าตอนปูเสียชีวิตอะนะคะมันกระทันหันมากคุณแม่ก็ทำใจไม่ได้ แม่ต้อยจากคนที่ร่าเริงกลายเป็นคนซึมเศร้าเกือบปีนะที่แม่ไม่ค่อยพูดจาไม่กลายเป็นคนละคนไปเลยอะเธอกลายเป็นคนซึมเศร้าอะแบบว่าเขารักลูกเขามากเขาผูกพันกับปูมากนะแล้วอีกอย่างหนึ่งปูคือเสาหลักของบ้าน ยังไม่ได้ไปหาเลยค่ะเนี่ยอยากได้เบอร์แม่ต้อยมากเลยเผื่อแม่ต้อยแบบว่ามีอะไรจะให้พี่ช่วยขายอย่างเงี้ยเข้าใจปะเพราะไม่ได้เจอแม่ต้อยนานแล้วแต่พี่เจอน้องบอยน้องบอยน้องของปูอะเจอที่กองถ่ายบ้านที่มีรัก เพราะว่าน้องบอยเป็นตากล้อง
อ่า
ถ่ายอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บอกว่าเขามีลูก น้องบอยมีลูกเป็นผู้หญิง แล้วก็เหลือเชื่อมันเรื่องเหลือเชื่อบอยเล่าให้ฟังว่า เหมือนพี่ปูกลับมาเกิดใหม่ในลูกเขาเลยอะยังไม่ได้เจอเลยค่ะ ยังไม่ได้ไปไลฟ์แล้วก็อย่างหนึ่งคือ อยากได้เบอร์แม่ปูด้วยส่งมาเผื่อแม่หรือว่าเอาเบอร์พี่เอให้แม่ปูก็ได้เผื่อแม่ต้อยอะอยากจะให้เราช่วยไลฟ์สดขายอะไรหรือว่าแฟนคลับปูที่เขาทำเสื้อน้องปูมาขายอะ เอามาเดี๋ยวช่วยขายแล้วได้เอารายได้ให้แม่ต้อย
ค่ะขอบคุณนะคะพี่เอขอบคุณมากๆค่ะพี่
บาย ขอบคุณค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ